ตัวฉันก็แค่พนักงานออฟฟิศทั่วไปที่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมยุคใหม่ ในระหว่างทางกลับบ้านของจากที่ทำงานก็เจอเด็กผู้หญิงที่กำลังจะถูกรถบรรทุกชน และเพื่อที่จะช่วยเด็กคนนั้นก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของเรา แต่ว่า พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายในช่วงแรกที่เราเคยเล่นในชีวิตก่อน เราก็กลับเกิดมาเป็นเล็กไปซะงั้น เราสามารถผ่านอีเวนต์แรกของระดับยากโดยที่เราไม่มีตัวละครหลักมาได้ ด้วยการใช้ความรู้ของเกมที่เรามีทำให้รอดมาได้แบบที่ไม่มีใครตาย มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่หรอกนะ อาก นะนั่นมัน เวรเอ้ย ไม่ว่าเราจะหนีไปไหนเมืองไหนก็ไม่สามารถหนีจากอีเวนต์ได้หรอเนี่ย ไอ้หมอนี่มันคือศัตรูแข็งแกร่งที่ฆ่าเล็กจากอีเวนต์ในเกม หรือว่ามันจะเป็นศัตรูที่ไม่สามารถชนะได้ถึงจะทำทุกอย่างถูกต้องทั้งหมดงั้นหรอ ฝากเธอด้วยนะ อะ ครับ ไปซะ พวกนายรีบไปที่เมืองแล้วไปเรียกกำลังเสริมมา หมอนี่น่ะฉันจะต้านไว้ให้เอง แต่ว่าถ้าแค่คุณลุงคนเดียวล่ะก็ งั้นฉันไปละนะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเรียกกำลังเสริมมาช่วย อะ คุณลุงผมก็สู้ด้วย เอะฉันก็จะช่วยค่ะ จะช่วยเรื่องฟื้นฟูให้เอง หยุดนะ พวกเธอน่ะไม่ใช่คู่มือของมันหรอก ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ กระเป๋าสัมภาระ น้ำกร่อยที่ไม่รู้ที่มาถึงแม้จะมีผลข้างเคียงรุนแรง แต่ก็ทำให้แข็งแกร่งชั่วคราว ผงมายาแห่งการรักษาช่วยรักษาพักให้เวลาสักพัก แม้ว่าจะสามารถรักษาอาการปกติได้ทุกรูปแบบ ห้านาที จงดูห้านาทีต่อนี้จากนี้ซะ ถ้าแบบนี้น่ะ ฉันเห็นมันบ่อยยิ่งกว่าหน้าพ่อแม่ของฉันเองด้วยซ้ำ ท่าอาร์มทั่วไปของสายหอก อึก ครั้งนี้แหละ โจมตีไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ย ความแตกต่างระหว่างเรากับเจ้านี่มันมากเกินไป เพราะแบบนั้นถึงแพ้ไม่ได้เด็ดขาด กาก ดีละ แล้วเราก็กลับไปท่าเดิม ก่อนอื่นเลยทำแบบนั้นจะต้องเป็นการโจมตีแบบวงกว้างแน่ จะใช้ไม่ได้ ท่าอาร์มเฉพาะของสายหอก ยังไงก็ต้องเสี่ยงดูแล้วล่ะ ใช้อาร์มจู่โจมเพื่อป้องกัน เพื่อปกป้อง ท่าชักดาบลีโอ ยังไม่หมดหรอก ดาบพริบตา ทะลวงจิตศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ สุดยอด ท่าโจมตีพื้นฐานระดับกลางสายหอก พุ่งสะเทือน การโจมตีของคุณลุงก็ไม่โดนเหมือนกัน อ่า แบบนั้นดีแล้ว ใช้อาร์มเป็นเกราะป้องกันสองเท่า การทำแบบนั้นมันเป็นเรื่องต้องห้ามไม่ใช่เหรอ เป็นไง การโจมตีนี้เจ็บใช่มั้ยล่ะ สิ่งที่ฉันเพิ่งใช้ไปคือเป็นเทคนิคที่ไว้สำหรับใช้อาร์มพร้อมกันสองท่า โดยใช้ผ่านสกิลที่เรียกว่า เป็นสกิลที่ฟื้นฟูพลังอาร์ม ผ่านการใช้สองครั้งติดกัน โดยถ้าเราใช้ระหว่างที่ควบคุมตัวเองด้วยแล้วก็จะทำให้เกิดข้อกำหนดพิเศษที่จะปรับเปลี่ยนอาร์มไปอีกรูปแบบหนึ่ง จึงมีพลังมากขึ้นจากการดัดแปลงพลังทั้งสองเท่า มันสามารถทำความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับเหล่าปีศาจที่จริงๆแล้วไม่สามารถทำบาดเจ็บได้ หรือจะเรียกว่าวิธีพิเศษนั่นเอง แต่ว่าฉันก็เกือบจะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน จะชนะได้ไหม คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่า คุณเล็ก อืม ไม่เป็นไรหรอก วันนี้น่ะจะไม่มีจะไม่มีวันไปถึงตัวพวกเธอแน่ ทั้งที่หัวจะไม่เข้าใจแต่ที่หัวใจของฉันมันเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเลยล่ะว่าโลกนี้เป็นตำนานเล่าเรื่องอะไรสักอย่างแล้วก็ตัวละครเอกก็ต้องเป็นแบบเขานี่แหละ ตัวติดกันด้วยนี่แหละ เจ็ดเขี้ยวประสาน ต่อจากนั้น โอ้ ชนะแล้ว แคก อ่า นึกออกแล้ว องค์ประกอบแบบนี้มัน ฉากการตายของเล็กนี่นี่เอง เจ็บใจซะจริง การบังคับแพ้อีเวนต์แบบนี้ ถึงจะพยายามเปลี่ยนแปลงโชคชะตายังไง สุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่ดี ถ้าเกิดตัวละครหลักตายขึ้นมาเกมก็จะโอเวอร์ แต่ว่าฉันน่ะไม่ใช่ตัวละครหลักสักหน่อย ถึงฉันจะตายไปโลกนี้ก็ยังดำเนินต่อ การเตรียมพร้อมมันเสร็จสิ้นไปแล้ว เตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ มั่นใจว่าแกต้อง คุณลุง ไม่จริง โกหกน่า คุณเล็ก อ่ะ มานะ เธอรีบหนีซิ นุช พาราน่า อึก เจ้านี่มัน แย่แล้ว ถ้ามันบินขึ้นไปแล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรที่พวกเราพอจะทำได้เลยเหรอ ฉันเอง ฉันจะเปิดช่องว่างให้เอง ใช้ช่วงนั้นโจมตีด้วยเวทมนต์ใส่มันซะ เรด นี่นายจะทำ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ตัวฉันน่ะรู้ดีกว่าใคร เรื่องที่ว่าตัวฉันมันไม่ใช่ฮีโร่ แต่ว่าฉันก็ได้เห็นแล้ว ฮีโร่ที่แท้จริงที่ฉันอยากเจอมานาน ฮีโร่ผู้ต่อสู้กับศัตรูอันแสนอันตรายร้ายกาจโดยที่ไร้ซึ่งความเกรงกลัวใดๆ เขานั่นแหละเพื่อทำให้ความหวังได้ก้าวต่อไป เล็กถึงกับยอมเสี่ยงชีวิตของตัวเขาเองเพื่อแลกมา ตัวเรามันเป็นแค่คนธรรมดา ฮีโร่ยังห่างไกลกับคำนั้นอยู่มาก แต่ว่าถ้าเป็นชั่วโมงนี้แล้วก็ฉันนี่แหละฮีโร่ โอ้ เล็กคุง อัก อึก เล็ก จังหวะนี้แหละใช้เวทมนต์โจมตีใส่มาเลย ถ้าทำแบบนั้นเล็กคุงก็จะเรื่องแบบนั้นจะไปทำยังไงได้กันเล่า เจ้านี่ถึงจะสภาพปางตายแต่มันก็ยังสามารถฆ่ามนุษย์อย่างพวกเราได้อีกเป็นร้อยๆคนนะ พวกเราต้องกำจัดมันที่นี่เดี๋ยวนี้เท่านั้น อึก ลงมือแซ่ หยุดนะ ก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรือไง แกน่ะเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ นั่นน่ะ เหรอ มาช้าจังเลยนะฮีโร่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าเราต้องมาตายสองครั้งติดกันในระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ย คุณเล็ก เล็กคุง เล็กซัง โล่งไปทีที่ทั้งสองคนไม่เป็นอะไร เออ คือว่าคุณเล็ก ทำไมถึง อ้อ มันคือผลของไอเทมที่ฉันใช้ไปก่อนต่อสู้น่ะ ถ้าเราใช้น้ำกร่อยที่ไม่รู้ที่มาสถานะชั่วคราวจะเพิ่มขึ้นชั่วคราวและมีผลข้างเคียงคือจะทำให้สถานะทั้งหมดลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อผ่านไปช่วงหนึ่งระยะหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียนั้นสามารถลบด้วยผลไอเทมผงมายาแห่งการรักษา แต่ว่าจริงๆแล้วมีเหตุผลที่ใช้มันอยู่อีกอย่าง ก็คือไอเทมนี้มีความสามารถที่จะทำให้ผู้ใช้กลับไปยังสถานะตอนที่ผงมายาแห่งการรักษาหลังจากที่เลเวลห้าผ่านไปอยู่แล้วไง ถ้าแบบนั้นก็ไม่ใช่แค่ยกเลิกผลข้างเคียงแต่ยังลบแม้กระทั่งการตายด้วยหรอคะ ถ้าจะพูดแบบ เอ็ม อี ที เอ แล้วก็มันก็เป็นเทคนิคที่จะเพิ่มค่าสถานะของตัวละครนั้นในขณะที่ไอเทมและขณะนั้นกลับมาอีกครั้งหลังจากผ่านไปห้านาที ถ้าใช้มันอย่างถูกต้องแล้วก็ก็จะสามารถชุบชีวิตกลับมาจากความตาย แต่ในเกมนั้นนะ ตัวละครหลักฮีโร่ของเราตายก็จะโอเวอร์ทันที เพราะแบบนั้นทำให้ก่อนหน้านี้ของยาจึงไม่ถูกมองว่าเป็นไอเทมที่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าตอนแรกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอะนะ ขอบคุณที่ให้ฉันเป็นตัวละครรองนะ ได้ยินหรือเปล่า ฮะ นี่มัน เราลูกอันเป็นที่รักของเราที่อยู่ทั่วทุกแห่ง ได้ยินเสียงของเราเปล่าในช่วงเวลานี้จอมมารผู้ชั่วร้ายกำลังจะทำลายผนึกและฟื้นฟูกลับคืนมาอีกครั้ง หวังว่าจอมมารคืนชีพพลังทั้งหมดกลับมาได้แล้วก็จะไม่มีทางที่จะหยุดได้อีก ถ้าครั้งนี้หากเขากำลังเขาทำสำเร็จโลกใบนี้จะตกอยู่ในภายใต้การปกครองของจอมมารเป็นแน่ ได้โปรดให้เราได้ยืมพลังของพวกท่านเพื่อกำราบเทพแห่งความมืดลงด้วยเถิด ได้โปรดช่วยทำลายรูปปั้นที่แอบซ่อนอยู่ในซากปรักหักพังแห่งความมืดทั้งสิบสองแห่ง เวลาที่มีคือสามปีเท่านั้น ได้โปรด ได้โปรดช่วยโลกใบนี้ เทพธิดาแห่งความรอด เรารอดจากอีเวนต์แห่งความตายด่านแรกมาได้ แต่ว่าตอนนี้เรายังอ่อนแอเกินไป คือมอนสเตอร์ระดับสูงไม่ผิดแน่ แต่ว่าในเกมนี้ยังมีพวกที่แข็งแกร่งกว่ามันอีกนับไม่ถ้วน เพื่อที่จะหยุดยั้งการคืนชีพของจอมมารเราต้องกำจัดพวกมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งและผ่านอีเวนต์ไปมากมาย เพราะงั้นเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกตัวละครหลักฮีโร่ไป แล้วเราก็ไปสนุกกับชีวิตหลังเกษียณของเราดีกว่า จนถึงตอนนี้เราดันทำตัวเหมือนกับตัวละครหลักไปซะหลังจากก็ต้องพอแล้วล่ะนะ สมแล้วที่เป็นคุณเล็ก ไม่ตกใจแม้แต่น้อยสินะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นจริงๆ ฉันก็จะช่วยนั่นแหละ โลกใบนี้ได้ไม่จะได้ไม่ถูกทำลายลงไป แต่ก็จะช่วยแบบน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ จงเชื่อช่วยโลกหรือการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฮีโร่ไปแล้วกัน ก่อนอื่นก็ต้องหาเงินไว้เยอะๆก่อน เพราะว่าถ้ามีเงินในโลกนี้ก็จะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้แหละ พอได้ยินเรื่องราวของเทพธิดาก็คงไฟติดมากสินะ สมกับเป็นเล็ก ด้วยเหตุผลนั้นเราต้องเอาความรู้ที่มีเกี่ยวกับเกมนี้มาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ฉันจะเลือกเส้นทางแบบตัวฉัน เพราะว่าฉันจะฉันน่ะไม่ใช่ตัวละครหลักสักหน่อยนี่นะ การเดินทางที่หวังพึ่งพาพลังจากคนอื่นจงจึงเริ่มขึ้น